โอ้ยเจ็บเจ็บปอละเจ็บแทน โอ้ โอ้ยตะเลียโตนเสี่ยนนท์แท้
เป็นอย่างหน่อย
ฮะ
เป็นอหย่าง
เอาเจ้ากระเบื้องนี่เนี่ยเปียง
ฮะ
เจ้ากระเบื้องคลิปนี่เนี่ยเปียงเป็นไง
ผู้ใดนั่น
บีบขา
เสี่ยนนท์เป็นอย่างนั้น
บีบขาให้พอ
เออ
ห้องอยู่โอ้ยโอ้ยอยู่
แล้วถึงตี
ถึง นั่นละพี่น้องสำหรับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนาะ นอกจากสีสร้างรอยยิ้ม สร้างเสียงหัวเราะมอบความสุขให้กับ เอฟ ซี แฟนคลับที่เดินทางไปเบิ่งการแสดงของสาวน้อยเพชรบ้านแพง มอบเสียงหัวเราะให้กับอีกหลายๆคนพ่อใหญ่
อืม
บุคลากรของสาวน้อยเพชรบ้านแพงหลายๆคนมีความสุข กับการที่ว่าได้อยู่กับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง มือคืนพ่อใหญ่
เฮ็ด หืม
มือคืนนี่เป็นจังไดเสี่ยนนท์เสี่ยนนท์เสี่ยวบอสโจลำเพลินออฟฟิเชียล
อืม อืม
เพิ่นเมื่อย
อืม
ย่างถ่ายคลิปหลายพ่อใหญ่
เป็นแต่เมียอยู่ดอก
เป็นหยัง
ถ่ายได้ลงแล้วเขาก็เอาไปเบิด อันผู้ดูดก็ยังดูดอยู่ได้ยังนี่กูเข้าไปเบิ่งแล้วกูก็โอ้กูก็เบิดปัญญานำเขาเว้าขนาดนี้
คือว่าบ่ บ่ได้สะเมนเลยแม่นบ่
เออ เขาลงคลิปไปเบิดบ้านเบิดเมี่ยงก็คือสิบ่คือเราสิคิดว่าบ่แม่นลาวบุ
เอาผู้ท้ายก็ท้ายไป <laughs>
โอ้กูละเมียน้ำเสียนนท์อยู่ดอกอืม
ก็สร้างที่บ่บ่อัน ผู้ทายเจ้าของต้นฉบับก็จักว่าขึ้นเสาจักว่าลงน้ำจักว่าอีหยังทุ่มเทกับการเฮ็ดคลิปเนาะ
อืม
นั่นล่ะผู้ดูดก็ดูดไป
อืม
ไปก็เป็นตาเมื่อยอยู่แต่ว่าเมื่อยถ้าบ่มาเจอเหตุการณ์จังซี่ก็สิมีความสุขอยู่
อืม อืม
แม่นบ่พ่อใหญ่เหนื่อยแต่มีความสุขแต่ว่ามาเจอกับเหตุการณ์ที่ว่าหลายๆคนดูดคลิปเพิ่นไปเพิ่นก็สิเมื่อยอยู่เนาะพี่น้องเนาะ
อืม อืม
ก็ขอเป็นกำลังใจให้สำหรับเสี่ยนนท์แล้วมื้อคืนเป็นจังใดหลังจากที่ว่าเหน็ดเหนื่อยกับการเดินถ่ายคลิปบ่ว่าสิเป็นการถ่ายคลิปหรือว่าการไปมอบมาลัยให้กับลูกเต้าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง
อืม
เทิงเต้นเทิงมอบมาลัยเด้แม่นบ่งานอยู่ชัยภูมิเมื่อยบัดนี้ขารับน้ำหนักหลายจังซี่แม่พ่อใหญ่บ่ไหวนอนให้ลูกสาวหล่าเขาไปบีบให้
อืม แม่น เออ อืม
น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงพี่น้องก็น่ารักน่ารักเห็นพ่อเมื่อยพ่อเมื่อยบอกว่าเด้บ่ได้ใส่ยากพ่อเมื่อยบ่เออเดี๋ยวหลานนวดให้จังซี่แหม่
อืม อืม
โอ้ยเป็นจังไดพ่อตั้งแต่ลูกสาวเพิ่นลงไปนวดให้ <laughs> ตั้งแต่กี้เห็นเห็นนวดให้แม่หน่อยเนาะขึ้นไปเหยียบให้แม่หน่อย
อืม เออ
มื้อคืนนี่แม่นพอพอนนเพิ่นพี่น้อง
อืม
เสี่ยนนท์เสี่ยวบอสโจบีบขาให้พอแต่ว่าทานี่ตั้งแต่ข่อยเป็นเด็กน้อยข่อยก็เฮ็ดให้พ่อข่อยคือกันเด้พ่อใหญ่
อืม
ทาหักขากบบ่เขาเอิ้นแม่นบ่
หักขากบบ่นั่น
อ่าทาทาข่อยเอิ้นว่าทาหักขากบ
อืม
อันพอนอนลงสิแหม
อืม
ลูกสาวยกอันอันหักขาขึ้นมาสิแหม
กูรู้ว่าแม่นหักง่วงอายาลาที่ซั่นน่ะ
<laughs> นั่นล่ะพี่น้องเห็นแล้วก็เป็นภาพที่มีความสุขหลายๆคนเบิ่งแล้วก็มีความสุข
<coughs> เบิ่งที่ละมุเจ้าว่า
ขี้โพเจ้าวะ
บ่
<laughs>
เบิ่งที่ละองค์หญิง
นั่นล่ะพี่น้องนี่แหละก็คือความน่ารักของน้องอุ๋งอิงเพชรบ้านแพง
ตาหักบ่นี่ เฮ็ดปากจูๆอยู่นี่
คือว่า เฮาสิบ่ค่อยเห็นที่ว่านางหมดแบตเด้พ่อใหญ่หมดพลังจังสิบ่ค่อยมีเนาะพ่อใหญ่เนาะ
อืม อืม
มีแต่แต่ความห่าวความดีความดองสำหรับอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงก็เลย นี่ล่ะผู้ใดเบิ่งแล้วผู้ใดก็
มีความสุข
มีความสุขมีความสุขตามกับอ่าน้อง
อืม ถือว่าเป็นศิลปินพลังบวกพี่น้อง
ค่ะ ค่ะ
สำหรับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง
ค่ะ
เนาะถ้าสิเว้าไปแล้ว เฮ็ดให้ เอฟ ซี แฟนคลับพ่อพ่อแม่แม่
ค่ะ
โอ้ยหลากหลายอารมณ์
อืม
ได้เทิงอารมณ์ม่วนอารมณ์ซื่นเบิ่งยามใดก็อยากหัวตาโรกก็ตลก
ค่ะ อืม
เบิ่งห้าลังเทียกะตะเลโตนตะเลโตนลูกเต้าสู่หลาย
ค่ะ
จำได้บ่คลิปนั่นแหม่
ค่ะ
อันนางอันร้องเพลงละอากาศมันร้อนๆนั่นแหม่
ค่ะ
เออเหี่ยออกเต็มหน้าอยู่นางกระสู่นางกระส้นเอาแม่นเออนั่นล่ะหลายๆคนก็ฮักลูกฮักเต้าก็ดีใจนำ
อืมเมื่อยหลายติ ค่ะ ค่ะ
อืมแล้วได้ยินว่านี่ล่ะไวๆนี่ล่ะพี่น้อง
ค่ะ
สิปล่อยซิงเกิล ออกมาให้ เอฟ ซี แฟนคลับได้เบิ่งกัน
ซิงเกิลใดอีกพ่อใหญ่
เออนี่ล่ะซิงเกิลที่ว่าอ่าเลื่อนไปนี่ล่ะ
อืมเอิ้นฮักนางเอกน้อย
อืม แม่น หลายๆคนก็รออยู่
ค่ะ
ก็เฝ้าอยู่ว่าเออใกล้สิได้อัดไปน้อจังซี่นะ
อืม
อ่าถ้าสิเว้าไปแล้ว ค่าย ลำเพลินอินดี้เรคคอร์ดเนาะ
ค่ะ
ถือว่าเป็นค่ายถ้าสิว่าค่ายบ่ใหญ่ก็บ่แม่นเด้
อืม
เออถือว่าเป็นค่ายใหญ่เด้
ค่ายใหญ่
เพราะว่าปล่อยเพลงดูแห้ง อืมดูอีหลี
ค่ะ
ศิลปินในวงคือว่าผู้ใดมาอยู่จังซี่คัน คันมองว่ามีความตั้งใจทัศนวิสัยดีเออมีความกระตือรือร้น
ค่ะ
พัฒนาเจ้าของ ได้ออกแน่นอนซิงเกิลสำหรับบอสโจ
ค่ะ ค่ะ
อืมนั่นล่ะเห็นบ่คัน ความ ความฝันสูงสุดของศิลปิน
ค่ะ
อีกอย่างหนึ่งก็คืออยากมีเพลงเป็นของเจ้าของ
อืม
อืมถ้าบ่มีคนสนับสนุนมันก็ยากปานนี้
ค่ะ อืม
แม่นบ่ล่ะ
ค่ะ
เออแต่ว่าถ้ามาอยู่กับสาวน้อยเปลี่ยนแปลงคราวเดียวก็ได้ออกซิงเกิลจังซี่นะ
คือจังล่าสุดเนาะพี่แซมบ่
อืม อืม
พี่แซมนี่เพิ่งสิขึ้นกับสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าก็ถือได้ว่าเป็นศิลปินคุณภาพสำหรับพี่แซมอ่าบอสโจเพิ่นเล็งเห็นศักยภาพในตัวของเพิ่นจนว่าได้มีการให้โอกาสเปิดโอกาสให้สำหรับพี่แซมเนาะพี่น้องเนาะได้มีโอกาส
อืม อืม อืม
cover เพลงบ่พ่อใหญ่เพลงอีหยังแน่พ่อใหญ่
แมน ไอ้ ผัวนอกสมรส
ผัวนอกสมรส
อืม
เพลงนี่ข่อยฟังแล้ว
บ่ได้จด
อืม
ทะเบียนคือเขา
ข่อยมากมากเพลงนี่
ยังบ่พอ
จังใด
ซิงเกิลที่สองจอไว้แล้ว
จ่อไว้แล้ว
อืมยืนหนึ่งแม่นเขายืนเมาแม่นอาย
ป๊าด
เจ้าของเพลงประทันได้ออกอย่างเลย <laughs> คือว่าผู้ผู้ที่ร้องก็คือบอสโจ
สุดยอดอีหลี
featuring กันครับเพชรสหรัฐ
พี่เพชรสหรัฐ
แต่ว่า
เปิดโอกาส
ยังเจ้าของเพลงยังบ่ทันได้ลอง
ค่ะ
แต่ว่ามีคนที่สิ cover นี่เพียบ
อื
เออรอ
ม
คือว่าต้องให้ต้นฉบับเพิ่นออกก่อนแล้ว
ค่ะ ค่ะ
อ่าจังสิมีคน cover เพราะว่าขอกันเขามาหลายเป็นเพลงดีอีกเพลงหนึ่งพี่น้อง
ค่ะ อืม
ม่วน
ช่วงนี้เขาก็สิเห็นว่า
ผมเชื่อว่าบ่น้อยหนาจบแบบเท่ๆแน่นอน
แม่นบ่พ่อใหญ่
แมนอืม
อืม
แล้วถ้าอยากเบิ่งฉบับเรียกน้ำย่อย
ค่ะ ค่ะ
มือแรกนี่
ค่ะ
อืมสิมีมาให้พี่น้องฟัง อย่างแน่นอน
เอาสาวน้อยเพชรบ้านแพงเพิ่นสิปล่อยออกมาให้เบิ่งแล้วบ่พ่อใหญ่
บอ
จั่งใด
รอเบิ่งอยู่สาวน้อยบ่ได้เห็นเด้
เอารอเบิ่งอยู่ไสคัน
รอติดตามที่ช่อง Mungkorn Esarn เท่านั้น
เอาจั่งใดจังหวะสั่นเนาะบัดนี้
หืม
จั่งใดจังหวะสั่น
เป็น teaser teaser
โอ้ เป็น teaser
แมน
โอ้ teaser cover โดยพ่อใหญ่คำผาน
กูไม่ได้ร้อง
บ่ <laughs> อ๋อน้องแซมร้องไว้
น้องแซมร้องไว้ แมนแต่ว่า
รอติดตาม
พระเอก เอ็ม วี
ค่ะ
ก็คือกูนี่ละ
โอ้ บอกว่าเป็นตนาติดตามเลยจะก็บอกผู้อื่นนะพ่อใหญ่พ่อใหญ่เอกพระเอก เอ็ม วี พ่อใหญ่คำผานมานะ
ตรงปก
ตรงปก
แมน
โอ้ ตรงปกไม่จกตา
ไม่จกตาแล้วงานนี้เบ้าไปเลย
ค่ะ
กล้าเบ้าได้เต็มปาก
ว่า
ไม่ใช้สลิงและสแตน
<laughs> โอ้ยเนาะอกน้ำเด้
เล่นจริงเจ็บจริง
อืม
แล้ว
เมาจริง <laughs> จังใด
นางเอกมิวสิกติดต่อไปเรียบร้อย
ติดต่อไปเรียบร้อยแล้วอืมสิเป็นผู้ใดเนาะบัดนี้
แมน ถ้าพี่น้องเห็นนี่ปึ๊บนี่ตี โฮ้เลยอีหลีอืม
เอาจังสั่นละพี่น้องรอติดตามเนาะแต่ว่าตอนนี้สำหรับสาวน้อยเพชรบ้านแพงบุคลากรของสาวน้อยเพชรบ้านแพงหลายๆคนพ่อใหญ่
อืม
บ่สิเป็นพี่แซม น้องชูใจแม่นบ่อ่าน้องชูใจก็มีการ
อืม
cover เพลงแล้วปล่อยออกมาแล้วพี่น้องยอดวิวก็บ่ธรรมดา
อืม
แล้วซิงเกิลของน้องมานะเพชรบ้านแพงเนาะเก็บคำขอห่อกระเป๋าแล้วก็พระเอกประจำทีมงานเดี๋ยวพ่อใหญ่
อืม หืม
กลั้นน้ำตาออกมาเต้ยสำหรับพระเอกวัดศิวดลเนาะพี่น้องเนาะอ่ะจังสันบ่พ่อใหญ่
แมน อืม ออกมาเตยออกมาเตยอย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อมือแรงสิเป็นชิปสุดท้าย
สุดท้ายแนวใด
สุดท้ายของช่อง Mungkorn Esarn
หวยคือว่าสั่น
บ่แมนของมือนี้เพราะว่าอัด เอ็ม วี เรียบร้อยปล่อยออก
ค่ะ
ก็คือพระเอกมิวสิกบ่สามารถเสียหยังได้แล้ว
เป็นหยังคือว่าสั่นเนาะบัด
ยืนหนึ่งแม่นเขา
อืม
ยืนเมาแม่นอายคือกูนอกแล้วท้ายจบกินจริงแล้วอุปกรณ์ไปเซ็ตมาไว้เรียบร้อยแล้วร้อยยี่สิบบาท
อืม อืม ร้อยยี่สิบบาทขาดตัว
แมน ลอกออกจากสติกเกอร์ข้างในของแท้ทั้งนั้น
อืม อืม
เปิดออกดีดังป้องหลด
อืม
อืมนั่นละล่อเบิ่งพี่น้องว่ามันสิสมบทสมบาทบ่
อ่ะ ค่ะ
อันนี้คือมาเสนองานเลยดิ
มาเสนองาน <laughs> มาเสนองานบ่จวนบ่
มาเสนองานบอสโจได้นี่ เพื่อว่าเล่งเห็นให้เบิ่งตัวอย่างก่อนเออแล้วพิจารณาว่าเหมาะบ่สำหรับพระเอกมิวสิก
ค่ะ
ของซิงเกิลใหม่ของบอสโจดีบ่ดีติดต่อเข้ามา
ค่ะ
ฟ้าวติดต่อกับมาก่อนข่อยสิปล่อย เพราะว่าถ้าปล่อยออกไปแล้วคนเรียกร้องมาหลายค่าโตข่อยขึ้นพุ่งพรวด
ค่ะ
ตอนนี้อยู่ที่ห้าร้อยอ่ะจังสันพี่น้องฝากติดตาม
เอาจังสันพี่น้อง นั่นละพ้อกันคลิปหน้ามื้อแลงพี่น้องสำหรับมื้อนี้
อ่า อืม
สวัสดีค่ะ